รงฟันก่อนมาโรงเรียนหนูแปรงฟันไหม
ฟันนะลูกนะ คุณหมอว่าแปรงฟัน
แปรงแล้วก่อนนอนล่ะ ก่อนนอนหนูแปรงฟันไหมลูก แปรงอ่ะ หนูเห็นพี่หมีตัวนี้ไหมฟันสวยไหมคะ สวย อันนี้คืออะไรนะ แปรงฟัน แปรงฟันเราเราเลือกสีตามใจชอบใช่ไหมคะ จะมีรูปการ์ตูนรูปอะไรที่หนูชอบเนาะ แล้วก็มียาสีฟันไหนเคยใช้ใช้ยาสีฟันบ้าง
หนูเคยใช้ทั้งส้มทั้งสตรอเบอรี่
เออใช่ เราใช้เลย
ได้
เรา
อ่ะนั่งลูกนั่งนั่งนั่งลูกอ่ะมานั่งมานั่งอ่ะนั่งลูกนั่งลูก
เราให้คุณพ่อคุณแม่บีบยาสีฟันให้เนาะใส่ใส่ในแปรงนี้เนาะแล้วเราก็แปรงเข้าไปในช่องปากใช่ไหมคะ
อ่ะนั่งลูกนั่งเออนั่งนะลูกเนาะ อ่านั่งลูกนั่งนั่งนั่ง
ไหน หนูแปรงฟันเองใครแปรงฟันเองบ้าง
ใครแปรงฟันเองบ้างยกมือ
โอ้ ยเก่งมาก
ใครแปรงฟันลูกใครแปรงฟัน
ไหนแปรงฟันเองใช่ไหมคะ
เคนเคนไม่ได้เคนเคนไม่ได้
แล้วคุณพ่อคุณแม่แปรงให้อีกครั้งหนึ่งไหม
ขามานี่
ไม่ นะ
นั่งลง
ให้
นั่ง
หนูแปรงเสร็จแล้วแล้วก็ไป
อ่ะนั่งลูกนั่งนั่งเนาะนั่งลูกเนาะ